โอเคสำหรับอาหารเช้าเราจะกินว่าหมกจู
ไม่ใช่โจ๊กหมู
อะไร เดี๋ยว คำพูด
แหมเดี๋ยวนี้เล่นเล่นเยอะ
อุ้ย อรุณสวัสดิ์ โอ้มันสว่างมากดูสิตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้ เราอยู่ที่ pattaya เดี๋ยวเราต้องไปห้องข้างๆ ใครใช่หรอเฮ้ย วันนี้เราจะมาที่ห้องของทีมงาน เปิดประตู อรุณสวัสดิ์ รุดเพิ่งตื่นเหรอ
อาบน้ำครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่โรงแรม
อ้าว
อยู่ pattaya
นั่นแหละเราอยู่ pattaya ทำไมเพราะวันนี้เราจะทำอะไร
เล่น go kart
นั่นแหละตื่นเราจะออกไปเล่น go kart ซึ่งการถ่ายแบบนี้มันอาจจะแปลกเดี๋ยวเราทางทุกคนมันรู้สึกแปลกแบบนี้ไหม
ไม่ชินยังไม่ค่อยชิน ใช่
เฮ้ยพูดซ้ำกันทำสามคน ไม่ต้องทำสามคนก็ทำแค่คนเดียวก็พอ ไม่ วันนี้เราจะลองถ่ายในสไตล์ใหม่ที่มันเป็นแบบ vlog ธรรมดาชีวิตธรรมดาแต่ว่าเราใช้กล้องใหม่และวิธีการถ่ายใหม่ฉะนั้นถ้าว่าคุณชอบหรือไม่ชอบเขียนคอมเมนต์ข้างล่างและบอกเราเลยว่าคุณชอบแบบไหนมากที่สุดตอนนี้มันอาจจะรู้สึกแบบเร็วมากกล้องเพราะว่าเราถ่าย60 เฟรมแต่ก่อนเราถ่าย24ตอนนี้มัน60มันรู้สึกว่ามันแบบเร็วกว่าแต่ไม่รู้รู้สึกไง
เท่ครับ
คุณตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับ
ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับ
โอเค เราบนเตียง
Hi
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วที่เรากินข้าวเสร็จเราจะไปเล่นแข่ง go kart ใครจะชนะใครจะเล่นเก่งที่สุด
ถามเพื่อ รู้อยู่แล้วยังไงตัวเองก็ชนะ
แหมไม่รู้แค่อยากจะถาม
แค่อยากจะกดดันคนอื่นว่าฉันชนะแน่เลย
โอเคอันนี้เราจะตัดออก ไปแล้ว โอ้ เสียงกล้องเลยเอโก โอเคก่อนเราไปกินข้าวเลยใครคิดว่าใครจะชนะ
เขา
เธอคิดว่าเธอจะชนะ
มีแก้มือชนะนะ
คือครั้งที่แล้วที่เราเล่นเธอเหยียบเบรกและ accelerator พร้อมกันเลย
ใช่ก็เขาไม่
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ได้
ขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบาย โอเคคือเราอยากให้ทุกคนบอกเลยว่าสีเป็นยังไงภาพมันชัดไหมมันโฟกัสดีไหมคือมันเป็นยังไงโอ้มันกว้างมันได้ทั้ง5คนเลย
ในลิฟต์ในลิฟต์
ในลิฟต์นี่ไงลิฟต์ในลิฟต์โอเคเดี๋ยวไป
นี่ในลิฟต์ รู้ผมอ่ะรู้ผมอ่ะ
check out แล้วไปกินข้าว
เฮ้ยลืม
check out ครับ สวัสดีครับก่อนเราไปวันนี้เราต้องการจะไปหาข้าวอร่อยๆรู้จักที่แบบที่กินแถวนี้ไหม
ครับได้
พาเราไปกินอะไรอร่อยๆหน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
พี่คะอาหารเช้าหรือยังคะ
เอาเรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อ
อ๋อเรียบร้อยโอเคเอาอีกทีนะครับเรายังไม่เคยถ่ายคลิปแนวนี้ที่เราถ่ายละเอียดของชีวิตจริงๆว่าเราทำอะไรบ้างพูดยังไงนี่นู่นนั่นฉะนั้นผมอยากรู้ความคิดเห็นจริงๆอ่ะเขียนคอมเมนต์ข้างล่างว่าชอบหรือไม่ชอบหรือ ไม่ด่าหน่อยได้ไหมไม่ต้องด่าถ้าไม่ชอบแค่บอกว่าไม่ชอบ
ขอด่าหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ชอบแต่ว่าบอกว่าไม่ชอบยังไงดีกว่า
ขอด่านิดนึง เออ
อะไรครับรุธอะไรครับ
ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบแบบไหนพูดแบบมีเหตุผลหน่อยอะไร
ใช่พูด
เราจะได้เอามาปรับปรุงครับผม
นะนั่นแหละ
เธอเลี้ยงใช่ไหม
เดี๋ยวทุกคนผมได้ยินว่านัดอยากจะเลี้ยงวันนี้เฮ้ยขอบคุณครับ นัด
ไม่ถามกูสักคำวะ
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
เอา
ขอบคุณมากเลยนัดโอ้เพื่อนใจดีโอเคสำหรับอาหารเช้าเราจะกินว่าหมกจู
ไม่ใช่โจ๊กหมู
อะไร ดี <laughs> คำพูด
แหมเดี๋ยวนี้เล่นเล่นเยอะนะ
อุ้ยเดี๋ยวมาเข้ามาและสั่งอาหาร ตอนนี้เราจะลองใช้ขากล้องใหม่ เป็นไงครับมาครับเป็นไงครับมาครับ อยากกินอะไร มัสมั่นเก่งเขียวหวานนี่คืออะไร
เกี๊ยวหวาน ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลกับ
ขาหมู
ขาหมา
ขาหมูนี่ขาหมี
เธอ
ขาหมูขาหมี
เธอบอกว่าเขาอ้วนใช่ไหม
ไม่มากินเลย
มีคำถามมาถามทุกคนนะ
ว่า
พระอะไรไข่ดำ
ฮัลโหล
แห่ ถ้าจะเตรียมกันไว้ขนาดนี้อะไรวะ
ฮะ ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
พระอะไรไข่ดำ
อะไรวะ
พระอะไรวะ พระโล
เฮ้
แห่
ย
กินข้าวเหรอครับ
โอเคเรากินเสร็จแล้วดูสิหมดจาน อ้าวอันนี้ยังไม่หมดเดี๋ยวเอานี้ขอถามว่าชอบกินอะไรมากที่สุดสำหรับอาหารเช้าถ้าว่าคุณสามารถกินอะไรก็ได้คุณจะกินอะไร
เติมน้ำชาไหมครับ เช้าเหรอ ตอนเช้าชอบอะไรร้อนๆแบบพวกข้าวต้ม
เดี๋ยว แม่เคยสอนมารยาทนะเขียวแล้วเกินก่อนพูด
แม่สอนแต่กูไม่จำเองอะ ก็มึงเอากล้องมาจี้หน้ากูอย่างเงี้ย
เอาอะไรรุด
ข้าวมันไก่มั้งไก่
ไก่
มันมีน้ำซุปร้อน
อ๋อ
ผมชอบกินข้าวต้มหมูครับ
ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มทำไมครับ ไม่เอามา
นี่
โจ๊กใส่ไข่
โจ๊กอ้าวทำไมเธอไม่ได้สั่งโจ๊กมันอยู่ตรงนี้เอง
ก็ร้านนี้มันมีกับข้าวน่ากินกว่าตอนนี้อะ
สำหรับผมเอง ผมอยากจะกินข้าวซอยที่ภาคเหนือ
นี่อยากจะเข้าซอย
ข้าวซอย
เดี๋ยวอุตส่าห์เบิร์ดมุก ช่องว่างที่จะเล่นมุกไม่มีใครเล่น เฮ้ยมันแปลกที่จะถ่ายแบบนี้มันแปลกมาก ตอนนี้ผมมองกล้อง ตอนนี้ผมมองจอ ตอนนี้มองกล้อง มองจอขณะที่เราถ่ายผมสามารถมองจอได้ไหม มันจะเป็นยังไงถ้าผมพูดอย่างนี้ตลอดและแค่มองตัวเอง
สักไม้อ้วนปะ
กินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแข่ง go kart วู้เดี๋ยวท่านใส่แว่นเหรอ น่าหล่อจังเลย
รับลอตเตอรี่สักใบไหมครับทุย
ดาราคนไหนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
เจนนี่ นี่ไง เจนนี่เรียนโทสุพรรณ
ไม่ใช่
ใช่ งาวิต้า
ไม่ใช่ ไม่เอาความจริงดิ
อะไรครับ
หนุ่มสอนราม
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ
สอนรามไง
สอนรามไง
สอนอยู่รามไง
สอนรามคำแหงอ่ะ รามคำแหง เชียบแบบนี้ก็ได้เหรอ เชียบ
ดาราคนไหนไม่อยู่บ้าน
ดาราที่ออกจากบ้าน
ป้องณวัด
อ๋อ
มาถึงแล้ว เคยเล่น go kart มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
แรก
เคย
เราได้บัตรที่จะแข่งแล้ว เดี๋ยวเราต้องรับหมวกและเสื้อตรงนี้1 2 3 4คนครับ โอ้มันมีเสื้อด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามาถึง Pattaya Kart Speedway นะครับ เราจะดูกันว่าใครจะเร็วที่สุดคิดว่าใคร
โอ้ยเนทอยู่แล้วน่าจะต้องเนทแห่ละ
ไม่ใช ไม่ใช่ ผมคิดว่ามันจะเป็นนัดหรือทัน อารุธ
โอ้เดี๋ยวรอดูกัน กลัว
นั่นแหละ ผมคิดว่าไม่ใช่ผมนะ
รุดเพย์เซฟ
play safe ผม play safe
ผมกลัวว่าผมจะพยายามแซงแล้วผมจะแบบ
หมุน
เบอร์นัดมุนเลย
มัน drift ได้นะ drift ได้
แต่ต้องเก่ง <laughs> ผมไม่เก่ง พร้อมไหม เดี๋ยวเราจะเอาโดรนขึ้น
ครับ
เอาใหม่อ่ะ พร้อมแล้ว ไป
โอเค
ไปเลย
ใครหยุดกลางสนามเลย <laughs> ผมเกือบชน
พี่คะ อ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาอยู่ในยาได้ยังไง
ใช่รุดลงไปอยู่ในหญ้า
เขา what เขาไปที่โน่นได้ยังไง เฮ้ย เดี๋ยวเอาโดรนมา
เป็นไงคะ หมุนสองรอบ
หลุดสองรอบเลย
นู่นดูรุดดีกว่า ลงไปในหญ้าเลยเด้อ
ได้ข่าวว่าขับ safe มาเลย
นี่ขนาดขับ safe play safe
โอ้ยทำไมเหนื่อยเหนื่อยมาก
แกกับเนทขับกันเร็วมาก
ขับบี้กับเนทอะแต่แบบไปเสียอยู่โค้งนึงคือ drift แล้วมันแบบมันเกินไปอะ drift ไม่เป็นอันนี้คือขับไม่เป็นไงแล้วมันแบบมัน แบบบานเลยอะโอ้แต่โคตรมันโคตรมันโคตรมันจริงๆ
เย้ เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ เลี้ยวตกน้ำเฉยเลย
จริงเหรอ
รถแรงรถแรง
ตกลงไปในน้ำเลยเหรอ
ไม่ตกป่าเฉยๆไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำ ตกใจอ่ะ
ตกใจไหม
ตกใจ
กลัวปะ
กลัวกลัวเสีย300
คือไม่ได้กลัวอะไรเลยนะกลัวเสีย300
โอเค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 เดี๋ยวเมื่อกี้รูทพูดอะไร ผมอะไร
โดนนอกรอบ
นอกรอบ
โดนเน้นนอกรอบครับ
นอกรอบรู้ไหมแปลว่าอะไรในภาษาอังกฤษ
ไม่รู้
Lapped I lapped you คือผมไปรอบแบบ I lapped you อะไรในภาษาไทย
นอกรอบ
นอกรอบไม่ใช่ rap ตัว R แต่นี่คือ L I lapped you
อ๋อ หมายถึงแบบ one lap อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบเลย ฉะนั้น ผลการแข่งขันคือที่ 4 รูท ที่3
ทันครับ
ผ่านดีแล้วชนไหมหรือแบบมี
ไม่ชนตกไปในป่า
ตกไปในป่า
ตกในบาร์แล้วทัน
drift หลุดโค้งสองรอบ
ดิฟ แล้วนัดที่สอง
ที่สอง
มีปัญหาอะไรไหม
ตามได้ไม่ทันเฉยๆเพราะมันแบบแค่บานโค้งเฉยๆ drift มากเกินไป
เอ้
พอเราพยายามจะแซงเขาอะพยายามจะแซงคนหนึ่งอะเราจะแบบเสียลายของตัวเองออกไป
อ่าฮะจริงๆ ผมไม่ได้คิดว่าผมจะชนะนะเอาจริง ๆ ผมไม่ได้คิด โอเค สุดยอดเลย เดี๋ยวไปต่อไปกินข้าวเที่ยง โอเค เราทุกคนเหนื่อยมากเลยแล้วตอนนี้เราจะ พักผ่อน ว้าเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ฮะ
เพลีย
เหนื่อย
มัน
เพลียแต่สนุกสนุกมากเลย
ร้อน
ใช่ อันนี้น่าจะปิดคลิปแล้วเนาะ อยากจะทบทวนอีกครั้ง ผมรู้ผมพูดหลายรอบ แต่ผมอยากจะรู้ว่าการถ่ายแนวนี้แบบชีวิตแบบธรรมดาทุกวันเราทำอะไรบ้างคือชอบไม่ชอบแล้ววิธีการถ่ายกับกล้องมันรู้สึกแบบเร็วขึ้นแบบ 60 เฟรมชอบหรือไม่ชอบ แล้วถ้าไม่ชอบอะไรก็เขียนข้างล่างเลย
แต่อย่าด่านะ
โอเคแต่อย่าด่าแบบเขียนมีเหตุผลโอเคสำหรับวันนี้ พอแล้วเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย